สวัสดีค่ะ แอดห้องหวยยี่กีนะคะ มาเปิดสถิติเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วางสิบบน ตั้งแต่รอบที่ ยี่สิบห้า อันนี้เป็นผลอยู่ข้างขวานะคะ เว็บรวยยี่กีเว็บรวย รอบที่ ยี่สิบห้า เข้า ยี่สิบหก หลุด ยี่สิบเจ็ด หลุด แต่ว่าสั่งไม่ให้ทบนะคะ ยี่สิบแปด เข้าทบผ่าน ยี่สิบเก้า เข้า สามสิบ เข้า สามสิบเอ็ด เข้า สามสิบสอง เข้า สามสิบสาม เข้า ถึงรอบ สามสิบสาม สามสิบสี่ เข้า แล้วก็วินปักแตกนะคะ สามสิบห้า หลุด สามสิบหก เข้าทบผ่านนะคะ แล้วก็เจาะ สองหนึ่ง ให้แบบไม่ต้องกลับเลข ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็รอบ สามสิบเจ็ด หลุด แต่ว่าได้เจาะของใบแดงนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สามสิบแปด เข้าทบปักผ่านนะคะ สามสิบเก้า เข้าวินปักแตกนะคะ สี่สิบ เข้าวินปักแตก สี่สิบเอ็ด เข้าวินปักแตก แล้วก็เจาะ สองสาม ให้นะคะ แบบไม่ต้องกลับเลข สี่สิบสอง เข้า สี่สิบสาม เข้า สี่สิบสี่ เข้า แล้วก็ สี่สิบห้า เข้าวินปักแตกนะคะ แล้วก็รอบ สี่สิบหก รอผลค่ะ ใครสนใจเข้าห้องเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ให้ล่างคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ